สวัสดีครับ ผมนัท Easy Korean วันนี้เราจะมาเรียนรู้และท่องคำศัพท์ภาษาเกาหลี พร้อมฝึกการอ่านออกเสียงที่ถูกต้อง เกี่ยวกับหมวดสิ่งของในชีวิตประจำวัน โรงเรียน และในที่ทำงานกันนะครับ ผมจะช่วยอ่านออกเสียงทีละคำ เพื่อให้ทุกคนสามารถฝึกตามได้ง่ายๆ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ 침대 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 เตียงนอน โซฟา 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 테이블 เท อี 블 เทอี블 โต๊ะ 의자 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 เก้าอี้ 텔레비전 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 โทรทัศน์ 냉장고 냉장고 ตู้เย็น 세탁기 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 เครื่องซักผ้า 전자레인지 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 ไมโครเวฟ 오븐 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 เตาอบ 냄비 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 หม้อ 후라이팬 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 กระทะ 숟가락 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 ช้อน 젓가락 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 ตะเกียบ 접시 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 จาน 컵 컵 컵 แก้ว 화장대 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 โต๊ะเครื่องแป้ง 샴푸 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 แชมพู 칫솔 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 แปรงสีฟัน 치약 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 ยาสีฟัน 세면대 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 อ่างล้างหน้า 수건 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 ผ้าเช็ดตัว 거울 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 กระจก 시계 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 นาฬิกา 창문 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 หน้าต่าง 문 문 문 ประตู 책장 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 ชั้นหนังสือ 서랍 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 ลิ้นชัก 쓰레기통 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 ถังขยะ 청소기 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 เครื่องดูดฝุ่น 벽 벽 벽 ผนัง 옷장 옷 장 옷장 ตู้เสื้อผ้า 화장실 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 ห้องน้ำ 전등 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 โคมไฟ 에어컨 เออคอน เออคอน เครื่องปรับอากาศ 책 책 책 หนังสือ 공책 คง เช็ค 공책 สมุด 연필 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 ดินสอ 볼펜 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 ปากกา 지우개 ชีอูเก 지우개 ยางลบ 칠판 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 กระดาน 분필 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 ชอล์ก 교과서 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 หนังสือเรียน 필통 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 กล่องดินสอ 색연필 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 ดินสอสี 가방 คาบัง คาบัง กระเป๋า 책상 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 โต๊ะนักเรียน 의자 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 เก้าอี้ 교실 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 ห้องเรียน 교장실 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 ห้องผู้อำนวยการ 체육관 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 โรงยิม 도서관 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 ห้องสมุด 컴퓨터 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 คอมพิวเตอร์ 칠판지우개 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 แปรงลบกระดาน 사물함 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 ตู้ล็อกเกอร์ 교복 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 ชุดนักเรียน 시험지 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 กระดาษข้อสอบ 점수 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 คะแนน 시간표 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 ตารางเรียน 전자사전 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 พจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ 필기구 필기구 구 필기구 เครื่องเขียน 복사기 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 เครื่องถ่ายเอกสาร 프린터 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 เครื่องพิมพ์ 프로젝트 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 โปรเจคเตอร์ 선생님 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 คุณครู 학용품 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 อุปกรณ์การเรียน ชีกับ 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 กระเป๋าสตางค์ 교재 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 เอกสารประกอบการเรียน 학생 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 นักเรียน 컴퓨터 컴퓨터 คอมพิวเตอร์ 컴퓨터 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 คอมพิวเตอร์ 노트북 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 โน้ตบุ๊ก 프린터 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 เครื่องพิมพ์ 복사기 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 เครื่องถ่ายเอกสาร 파일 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 แฟ้ม 서류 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 เอกสาร 서랍장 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 ตู้ลิ้นชัก 전화기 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 โทรศัพท์ 핸드폰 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 โทรศัพท์มือถือ 책상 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 โต๊ะทำงาน 화의실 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 ห้องประชุม 화이트보드 화이트 보드 화이트보드 กระดาษไวท์บอร์ด 마커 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 ปากกาไวท์บอร์ด 노트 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 สมุดบันทึก 연필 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 ดินสอ 지우개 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 ยางลบ 사무실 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 สำนักงาน 서류가방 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 กระเป๋าเอกสาร 명함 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 นามบัตร 달력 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 ปฏิทิน 필통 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 กล่องดินสอ 시계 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 นาฬิกา 공책 공책 스탬플러 스템플러 สเทมเพลอ ที่เย็บกระดาษ 가위 คาวี คาวี กรรไกร ชา ชา ชาไม้บรรทัด เซริว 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 ข้อมูล อินเทอร์เน็ต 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 อีเมล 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 직장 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 ที่ทำงาน 회의 회의 การประชุม 사무용품 ซามูยงพุม ซามูยงพุม อุปกรณ์สำนักงาน 회사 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 บริษัท 회사원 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 พนักงานบริษัท 선풍기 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 พัดลม 사장님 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 ประธานบริษัท ชูจอนจา ชู จอน จา ชูจอนจา กาน้ำ 아이패드 อา อี เพด ไอแพด iPad.